ให้เสียง ภาคภาษาไทยโดย ที เอ็น เอ็ม ที วี เอ็กซ์ วัน ขอบคุณคลิปต้นฉบับนะครับ โอเคตอนเพชรที่หายไปไปไปไอ้นักเรียนนักเรียนวัดเดเดี๋ยวอาจารย์โชว์เพชรให้ดูนะ บ้านอาจารย์รวย เป็นไง What the fuck ฮะบ้านผมก็มี เก็บไว้เลยแหละ เอ้ย ใครน่ะ อ่ะกดแม่ม เออ ใบดับอ้าวเพชรตู เฮ้ ตรงนี้เปล่า นอนี้ นอนี้ โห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  What the fuck นี่เนี่ย อะจุ เอ้ย ใครโยนมาวะเนี่ยมึนตึ๊บเลยทีเดียว เฮ้ยใครโยนหืมเดี๋ยวโดนบัดซบเลย โอ้โทษทีนักเรียนเอออาจารย์ขอคิดก่อนนะ เปิดก็ไม่ได้เราไม่มีพลังพิเศษแล้วอะอะ สวัสดีผมโดเรมอน ฮะ อ่ะประตูไปที่ไหนก็ได้อยู่ในกล่องนี้นะครับผมไปแล้วนะ แหวนนะแหวน สบายใจ อืม นี่ไงประตูไปไหนก็ได้ ง้อสุดยอดไปกันเลยนักเรียน เตะไปอ่ะ นี่นี่นี่ ขออนุญาตลดเสียงลงนะครับ ไม่ต้องมีหรอกเออไปเลยไปเลยชิวชิว อ๋อไปเลยชิวโอเค เฮ้ยฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว เออ เออ เออเป็นไงเย่ฉันเปลี่ยนเออเออ หืม เล่นอะไรของเองเนี่ยฮะวัดเจ้าวัดเจ้าจอห์นซีน่าเออ พวกเองเล่นอะไรของพวกเองเนี่ยต่อแถวได้แล้วนักเรียน เอาล่ะพลิกซอมบี้ไปก่อนเลยเออน่ากลัวไม่ใช่แกนี่ผมก็กลัวแล้วครูจะให้มาทำไม ครูก็ไม่ไปเอาเองเนาะ เฮ้ยกล่องบ้าอะไรกันเนี่ย นายเลยโอเคไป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  นอนี่ ไปแล้ว มาแล้วครับอาจารย์ไหนเปิดดูหน่อยสิ <coughs> ฮะ อีอะไรวะไม่ผ่านนะให้ F ไปเลย ต่อไปสเกลดิตัน มาแล้วมาแล้ว เสียวไส้ เออ อุ้ยรีบวิ่งหืมเสียงอะไรอ่ะ อืมหนานี้ อ่ะ ทอง ทองหวังว่าจะไม่ใช่ทองปลอมนะ อืมอยู่ไหนมันอยู่ไหนอืมแกอยู่ไหน อ่ะอยู่ในนี้มั้งอืม อ่า เฮ้ย เอ๊ะ what the fuck เฮ้ยหวัดดีไปละ คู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  อะไรวะเนี่ยอู้ระเบิดเวลาเหรอไม่ใช่มันคืออะไรก็ไม่รู้ อุ๊บ ต่อไปสลาม น่ากลัวน่ากลัวไม่ใช่แกนี่ผมก็กลัวแล้วท่านผู้ชม เออที่นี่เป็นที่ไหนบ้านโจรเปล่าอะก็บ้านโจรนั่นแหละ มีกล่องบ่อเนาะไหนวะไม่มีเลยเออไปละ ไม่มีกล่องเลยเอ้ย เอ๊ะ what the fuck โอ้โหสุดโจรแหละเพราะฉันเป็นโจรอ้าว เอารถจ้า เอาจะตามผมไหมเออ อ่ะฮ่าฮ่าตามผมไม่ได้ละสิเออ เววนั่นมันไรน่ะ ซอมบี้ โอ้ย ครูก็ให้มาผมเสียวเลยนะเออ เฮ้ยแตกหนึ่งเลยกูรู้เอาไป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 จอยจอยจอย เอฟออกแล้ว หึ คิดว่าจะออกได้หรอที่นี่มันไม่ใช่ที่สวนเอ้ยไม่ใช่ที่ออก มันคือสวนโอ้นี่มาสวนเหรออ่ะขอกล่องแล้ว หวัดดี What the fuck เออเออเออ เออ เออไม่น่าเลยครูครูแม่ม W A S T E D เลยทีเดียว Creeper Oh man นอนเบียบเอ้ยขี้เกียจนอนแล้ว ลุกขึ้นมาดีกว่าอ่าฮ่าเฮ้ยกองกองไหนดูต่อนะไม่มีเฮ้ย ไม่มีอะไรเลยอ่ะไปละ เหมียว เหมียวอุ้ยเชี่ยแมวแมวแมวพ่อจ๋าแม่จ๋าผมเกลียดแมว แมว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 เชียร์แล้วเชียร์แล้วกอง อย่าสั่นตุ้ม เอ๊ะโอ้โอ้ Wither Skeleton กับ Enderman ไป หุย มาดิครับอ้าวเฮ้ยเชีย กำลังจะโชว์เท่เลยมึงมานี่มึงอย่าห้าว หืม เออ บอกแล้วอย่าห้าว เออ ไปไปไป อือฮึเพลงมาเต็มเต็มเอ้า แมวโดนศพของ creeper ระเบิด ไปได้แล้ว Ender แมว ไปแล้ว ไปตามหลังมันไปไปเร็วๆๆอ้าว เอ้ย อะไรวะ ได้ยินเสียงใครเว็บเว็บมาตามหลังไป เฮ้ย เราไม่รอดแน่ โอ้ โอ้ ไม่มี เอ้า โอ้ ถุงมือธานอส ไม่ มันใช้กับฉันไม่ได้ หืม นอนี้ เพชรเลย ไปกันเถอะ โอเค เอาเพชรไป เอาระเบิดใส่กับ โอ้ เฮ้ย อ่ะ นี่ครับคุณครู นี่นี่นี่ เอา โอ้ คนภาคก็พูดไม่ทัน ดีมากเลยนะทั้งสองคนเนี่ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย <laughs>